สำหรับใครนะครับที่ต้องใช้ทิชชู่บ่อยๆนะครับโดยเฉพาะช่างสักหรือพ่อครัวนะครับต้องตัวนี้เลย Maxmo ครับหนึ่งห่อเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด แปดสิบห้า แผ่นบอกได้เลยว่าเวลาเช็ดแผลหรือเช็ดอะไรนะครับมันจะไม่ขาดหลุดลุ่ยติดผิวหนังไม่ต้องมาเจ็บซ้ำอย่างแน่นอนแต่เจ็บเพราะว่ามันจะสากนี่แหละครับ <laughs> โดยที่ผมปักตะกร้านะจะเป็นแบบดึงครับที่สามารถเอาออกมาใช้ได้ง่ายๆแบบนี้เลยสามารถใช้กับแผลได้นะครับเพราะว่าผ่านมาตรฐาน เอฟ ดี เอ ปลอดภัยที่สามารถใช้กับผิวหนังได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการฉีดน้ำแบบชุ่มๆให้มันเปื่อยๆเลยนะครับแล้วก็เช็ดแขนตัวเองที่ผมเอาวัสลีนมาป้ายเอาไว้นะครับว่ามันจะเช็ดออกง่ายขนาดไหน ในตอนนี้เนี่ยทิชชู่ก็แบบเปียกยุ่ยเลยนะครับแบบว่า <laughs> น้ำออกมาได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแขนที่ผมทำการป้ายวัสลีนไว้นะครับบอกได้เลยว่ามันเหนียวเหนอะหนะนะครับเอาออกยากอย่างแน่นอนผมก็จะปาดอย่างนี้เลย นะครับเช็ดอย่างนี้เลย
ของแบงนับว่าจริงนะ แต่ก็ทำไป
นี่ฮะ ก็ออก นะครับอย่างนี้เลยดู ครับตรงนี้แขนก็ปกตินะครับใช้น้ำเกลือเช็ดออกอย่างนี้เลยนะครับดึงนี้เลย อ่า Maxmo แนะนำครับช่างสักพ่อคงพ่อครัวได้หมด